สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวกับเทคนิคดีๆนะครับสำหรับผักพืชผักสวนครัวเนาะวันนี้ผมพามาดูเจ้าต้น โหระพานะครับ โหระพาผมปลูกไว้ใน วงล้อนี่แหละเนาะเป็นผักสวนครัวที่ผมเก็บไว้กินนะครับจะมีกะเพราโหระพา สะระแหน่อ่าอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้โหระพาเนี่ยมันมีกิมมิคเล็กๆ จะสังเกตว่านี่อย่างช่อนี้นะครับ ใบจะใหญ่มาก ส่วนช่อนี้ก็แล้วกันเนาะใบเล็กมาก มันโหระพาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละพันธุ์กัน สังเกตใบเล็กนะครับ ใบเล็กที่อยู่ในในแถบนี้ เป็นโหระพาพื้นบ้านนะครับ ที่ผม เด็ดเมล็ดจาก ต้นที่แก่แล้วเนี่ยไปหว่านหว่านไว้นะครับ พอเขาขึ้นเนี่ยผมก็ถอนต้นอ่อนมา มาเสียบไว้ใน นี้เลย เขาก็จะขึ้นมา ส่วนใบใหญ่นะครับ นี่ใบใหญ่อยู่ลำต้น ใบใหญ่นี้เกิดจากการผมซื้อมากินนะครับ ผมไปซื้อจากตลาด ไปซื้อมากินเสร็จแล้วก็เอาก้านเขาเนี่ยที่เด็ดใบออกแล้วเนี่ยมาปักไว้นะครับ ปรากฏว่าเขาก็ขึ้นงามด้วยนะครับ นี่ ทีนี้เนาะอันนี้มันเป็นพันธุ์เกษตรนะครับ ที่ตลาดใบใหญ่ เราจะสังเกตว่า ฝั่งใบเล็กเนี่ยออกดอกแล้ว เห็นไหมครับ ออกดอกเร็วมากนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆก็คือถ้าพืชตระกูลพวกนี้ ออกดอกไปเนี่ย ต้นเขาก็จะโทรมเร็วนะครับ เพราะนั้น ก็อย่าลืมดูแลตัดด้วยนะสำหรับคนที่ปลูกพันธุ์พื้นบ้าน ถามว่ามันต่างกันยังไงครับไอ้สองพันธุ์เนี่ยแน่นอนเลยขนาดนะครับ ขนาดเนี่ย มันก็จะต่างกันนะพันธุ์พื้นบ้านก็จะใบเล็ก ก็จะต้องใช้ในปริมาณที่มากนะครับ ส่วนพันธุ์เกษตรเนี่ยที่เขาปรับปรุงพันธุ์มาก็จะใบใหญ่น่ากินนะครับ ดูน่ากิน แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ข้อข้อเสียที่พันธุ์พื้นบ้านได้เปรียบนะเป็นข้อเสียของพันธุ์ปรับปรุงก็คือ กลิ่นนะครับ เรื่องของกลิ่นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย จะหอมกว่ามาก ใช้ในปริมาณน้อยเนี่ยจะได้กลิ่นที่เยอะกว่านะครับ ส่วนพันธุ์เกษตรเนี่ยใบสวย แต่กลิ่นไม่แรงนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้กลิ่นหอม ผมแนะนำให้ใช้ พันธุ์พื้นบ้านจะดีกว่านะครับ แต่ก็ใบมันเล็กนะเนาะ มีข้อเสียนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละสายพันธุ์ ทีนี้พันธุ์เกษตรเนี่ยผมปลูกมา พร้อมๆกันนะครับ ผมปลูกวันเดียวกันเลย แต่ว่าพันธุ์เกษตรเนี่ยเป็นกิ่งเอามาเอามาทิ่มไว้ เขายังไม่ออกดอกเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าพันธุ์เกษตรเนี่ยมันออกดอกไหมซะด้วยซ้ำ เขาอาจจะปรับปรุงพันธุ์มาให้ขยายพันธุ์ต่อไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้ามันยังไม่ออกดอกแบบนี้โอกาสโทรมมันก็จะช้าหน่อย นะครับ อันนี้ก็จะโทรมเร็ว สำหรับใครที่จะเลือกปลูกนะครับ ก็ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ เป็นเทคนิคสำหรับ คนที่จะเลือกเอาไปปลูกนะครับ นี่ อันนี้ก็จะชัด อันนี้ผมใส่แค่สองกิ่งนี่ครับต้นนี้เป็นพันธุ์เกษตรกิ่งหนึ่งก้านหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้อีกก้านหนึ่ง นะครับนี่ ที่เหลือก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านหมดเลย นะครับออกดอกไว ถ้าหากว่าใครอยู่ตามในเมืองนะครับมีพื้นที่น้อยๆอยากปลูกไว้กินเนี่ย เราไม่อยากปลูกบ่อยนะก็ อาจจะเป็นพันธุ์เกษตรก็อาจจะดีกว่านะครับเราอาจจะไม่ต้องปลูกบ่อยไม่ต้องดูแลเยอะ ส่วนใครที่มีที่มีทางสักพอสมควรเนี่ยปลูกเรา ดูแลได้หลายๆรุ่นนะครับปลูกสลับกันได้ก็พันธุ์พื้นบ้านก็จะเหมาะนะครับอันนี้ก็เลือกเอาตามสถานการณ์เนาะพื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับ ก็วันนี้เป็นความรู้เล็กๆนะครับเอามาฝากกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง ดอกหญ้าขาวของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ